รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมปรบมือดังๆต้อนรับท่านวชิระแก้วกอค่ะ
เรียนท่านผู้บริหาร ผู้แทนหน่วยงานพันธมิตรทุกท่าน ท่านสื่อมวลชน ท่านผู้ประกอบการทุกท่านครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าปัจจุบันนี้เองสถานการณ์โควิดระบาดต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับบ้านเรามาเป็นเวลานาน 3 ปีแล้วนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดผลกระทบกับผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้ประกอบการ SME นะ ก็เป็นสิ่งที่เกิดความยากลำบากมากๆทีเดียว ดังนั้นรัฐบาล จึงได้ตระหนักในสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะครับ ก็จึงได้พยายามผลักดันให้สสวเอง หาแนวทางนะครับในฐานะที่สสวเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ทางด้านนโยบายทางด้าน SME เป็นหลัก และนอกจากนั้นเราก็จะมีในเรื่องของการทำเรื่องของสิทธิประโยชน์ ซึ่งในเรื่องสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับผู้ประกอบการ SME ครับ จากที่ผ่านมาท่านจะเห็นได้ว่าสสวเรามีโครงการต่างๆ มากมายนะครับที่ช่วยผู้ประกอบการ SME มาเป็นเวลาหลายปี ซึ่งโครงการเหล่านั้นนะครับสสวก็ยังคงคีบไว้แล้วก็ยังคงมีอยู่ แต่ว่าจะลดปริมาณลง แล้วเราจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็น flagship ของเรามากยิ่งขึ้น จากเมื่อวานที่ใครได้เข้ามาในงานนี้ก็คงจะเห็นแล้วนะครับ ในป้ายข้างหลังจะเขียนว่า SME GP Day นะครับหรือความหมายก็คือ SME Government Procurement ซึ่งเป็นในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ซึ่งจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐก็เป็น key ที่สำคัญ อีกโครงการหนึ่งนะครับ เรียกว่าเป็นงานดีกว่าครับอย่าเรียกว่าเป็นโครงการ ที่สสวได้รับนโยบายจากท่านนายกรัฐมนตรีหรือจากทางรัฐบาล ให้ผลักดันเรื่องนี้นะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับผู้ประกอบการ SME รายย่อย ได้มีโอกาสในการเข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ซึ่งที่สำคัญในการเข้าถึงจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐก็คือเรื่องการตลาดนั่นเอง ผู้ประกอบการที่ผ่านมาอาจจะมีการค้าขาย ในต่างๆ มากมาย แต่ในส่วนของภาครัฐนั้นก็คงเป็นความลำบากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแต้มต่อ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ economy of scale ต่างๆ ซึ่งเป็นไม่เขาเรียกว่าเข้าลำบากแล้วกัน ดังนั้นเนี่ยทางสสวเองจึงร่วมกับกรมบัญชีกลางที่ผ่านมาผลักดันให้ผู้ประกอบการเข้าสู่ในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ เป็นเวลาปีกว่าแล้วนะครับจากเมื่อวานก็คงเห็นนะครับเมื่อวานได้รับเกียรติจากท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านมาเป็นประธานในการเปิด นะครับในการมอบรางวัลให้กับส่วนราชการต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง นะครับในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐทั่วประเทศ นะครับในการที่ผลักดันให้เกิดการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ หรือให้โอกาสกับ SME ได้มากขึ้น เรื่องที่ 2 ก็จะเป็น flagship ที่สำคัญก็คือเรื่องของ BDS หรือเรียกว่า SME ปังตังได้คืนนะครับภาษาไทยจะฟังง่ายกว่านะครับ BDS มันย่อมาจากว่า Business Development Service ซึ่งตรงนี้เองเราเป็นสิ่งที่พยายามช่วยผู้ประกอบการในหลาย ๆ มิติ ไม่ว่าจะเป็นมิติในเรื่องของการเพิ่มศักยภาพเรื่องของมาตรฐาน ให้กับผู้ประกอบการ SME ที่ผ่านมาผู้ประกอบการจะมีปัญหาในเรื่องของ มาตรฐานต่างๆนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะเป็นที่ยอมรับ ไม่สามารถที่จะออกสินค้าออกไปสู่ต่างประเทศได้ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านั้นแหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญ ในการผลักดันให้ผู้ประกอบการเข้าสู่มาตรฐาน ซึ่งแน่นอนมาตรฐานต่างๆ เหล่านั้นจะมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก็ไม่น้อย ยกตัวอย่างเช่น จะขออย.ค่าใช้จ่ายก็ไม่น้อย มีความยุ่งยาก ไม่รู้จะไปหาใครให้ไปเป็นที่ปรึกษา ในการเขาขอไปต่างประเทศ HACCP ต่างๆ ก็จะต้องมีนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการตลาดไปสู่ต่างประเทศ แน่นอนสินค้าเราดีแล้วเรามีศักยภาพ แต่การออกสู่ต่างประเทศนั้นเป็นไปด้วยความยาก โดยเฉพาะยิ่งปัจจุบัน การออกสู่ต่างประเทศไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อน สินค้าจะมีมาตรฐานทั้งในประเทศ และโดยเฉพาะมาตรฐานต่างประเทศ ประเทศนั้นๆที่เป็นที่ยอมรับ ซึ่งนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทางสสวเป็น flagship ที่ดำเนินการในโครงการ SME ปังตังได้คืนนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของสิ่งที่ให้ความสำคัญก็คือเรื่องของสิทธิประโยชน์นั่นเอง ในวันนี้นะครับในเรื่องสิทธิประโยชน์สสวเองเนี่ยเราได้การทำงานร่วมกับเครือข่าย หรือพันธมิตรต่างๆ ของเราที่มี ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้และอยู่ผ่านทางซูมก็คงเห็นแล้วนะครับ สิ่งที่วันนี้ทางเครือข่ายหรือพันธมิตรที่เราขึ้นมาพูดในเวทีสักครู่นี้ก็คงได้เห็นแล้วว่า แต่ละหน่วยจะให้ประโยชน์และสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ประกอบการอย่างไรบ้าง ก็มีทั้งสิทธิประโยชน์ทั้งของภาครัฐเองนะครับ แล้วก็ทางหน่วยงานเอกชน สสวเราไม่จำกัดนะครับ เราจะทำหน้าที่ในการเชื่อมโยงประสานกับทุกหน่วยงานนะครับ ทั้งเป็นหน่วยงานทั้งเครือข่ายและภาครัฐและก็ภาคเอกชน สิ่งใดที่เป็นประโยชน์กับ SME นะครับ เราก็จะพยายามสรรหา เราพยายามที่จะเชื่อมโยง แล้วก็คงไปทำการพูดคุยหารือกันกับพันธมิตรต่างๆ เหล่านั้นนะครับ ที่จะทำมาให้ซึ่งผู้ประกอบการ SME เราได้ประโยชน์นะครับ จะเห็นว่าเราก็จะมีทั้งสิทธิประโยชน์ทั้งทางด้านภาคการเงิน อัตราดอกเบี้ยจะทำไงให้ได้ถูก อัตราดอกเบี้ยจะทำยังไงให้ใช้และเกิดประโยชน์สูงสุด วิธีการเข้าถึงจะทำอย่างไร เรื่องการตลาดไม่ว่าจะเป็นการตลาดทางด้านออฟไลน์หรือออนไลน์ ก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ที่จะเข้ามาร่วมโลจิสติกอะไรต่างๆ ที่เราก็มีนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าสิ่งที่เป็นสิทธิประโยชน์ที่สสวพยายามทำให้กับผู้ประกอบการ SME นั้น เราทำพยายามให้ครอบคลุม ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ 2 ก่อนหน้านั้นเราก็มีการทำนะครับ แต่ปีนี้เราค่อนข้างจะจริงจังมากยิ่งขึ้น แล้วก็ คุยกับพันธมิตรต่างๆ มากขึ้น แล้วก็ยังมีปีต่อๆไปนะครับ ที่พยายามจะขยายวงตรงนี้ให้มากยิ่งขึ้น พยายามที่จะเชิญชวนพันธมิตรต่างๆ ที่มาร่วมมาเป็นเครือข่ายในการให้สิทธิประโยชน์กับ SME นะครับ ทุกอย่างที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อผู้ประกอบการ SME ของบ้านเรานั่นเอง เพื่อให้ได้สิทธิประโยชน์นะครับในการเติบโตของธุรกิจนะครับ ที่จะสอดคล้องกับสิ่งที่สสวดำเนินการก็คือเพิ่มศักยภาพ ของผู้ประกอบการ SME ไทยให้เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไปครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอในนามของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ก็ต้องขอขอบคุณทางพันธมิตรทุกท่านที่มาร่วมกับงานในวันนี้นะครับ แล้วก็พันธมิตรที่ทั้งที่ไม่ได้มาร่วมงานเพราะติดภารกิจนะครับ แล้วก็ท่านผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ประกอบการ SME ทุกท่านนะครับ วันนี้ทางสสวเองนะครับได้รับมอบหมายจากรัฐบาลเองผลักดันสิทธิประโยชน์ก็อยากให้ผู้ประกอบการ SME ทุกท่านมาใช้สิทธิประโยชน์นี้ให้กันอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ในอนาคตเราก็จะมีสิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้นอีกต่างๆ มากมาย ก็ขอให้ทางผู้ประกอบการ SME ทุกท่านได้พยายามติดตามในช่องทางของสสว ซึ่งในอนาคตเราก็จะมีช่องทางเรียกว่า SME Connect ซึ่งมีอยู่แล้วนะครับ อีกช่องทางหนึ่งที่สำคัญก็คือ SME One ต่อไปเราจะให้ช่องทางของผู้ประกอบการ SME เข้ามาในช่องทางเดียวนะครับ ซึ่งพอเข้ามาช่องทางนี้ท่านจะได้รับประโยชน์ต่างๆ มากมาย ซึ่งก็อยากให้ทุกท่านที่เป็นผู้ประกอบการ SME ได้ติดตามมาใช้สิทธิประโยชน์ต่างๆ เหล่านี้อย่างเต็มที่ครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะท่านวชิระแก้วกอท่านรองผู้อำนวยการสสว.